ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว FC Online ทุกคนนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ TGhostz อีกครั้งหนึ่งนะครับผมไม่ได้ลงคลิปนานมากเลย เพราะว่าช่วงนี้ ติดเกม Seven Knights นะ เดี๋ยวอาจจะมีทำคลิปลงช่องบ้างนะครับ Seven Knights นะ ก็วันนี้ก็จะเป็นการเปิด pass นะครับผมเป็นคลิปเปิด pass ของ เมื่อเดือน กันยาใช่ไหม น่าจะใช่เนาะ ถ้าผิดก็ขออภัยนะครับแต่ว่าก็น่าจะใช่แหละของเดือนกันยา พาร์ทเนี่ยผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยังไม่ได้รับเลยนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเคก่อนจะไปเริ่มก็ฝากทุกคนกดติดตามกดไลก์แล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปนานมากจริงๆแล้วก็ขออภัยคนที่ติดตามอยู่ด้วยนะครับผม ก็ก่อนที่จะไปเปิด pass เนาะเดี๋ยวผมให้ดู ตั้งค่า AI ใช่ไหม ที่ทุกคนขอกันมา custom ก็ประมาณนี้นะครับผมไม่ได้ปรับอะไรเยอะนะ ใครจะลองลอกไปลง Manager ก็ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม AI นะครับ โอเคงั้นเรามา เริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมขอลองดูของก่อนนะว่าเคลียร์หรือยังนะ น่าจะเคลียร์หมดแล้วแหละ เดี๋ยวดูเงินแป๊บหนึ่งว่าเคลียร์ไปยังอยู่ไหนแล้ววะไม่เข้ามาเล่นนานแล้วเนี่ยลืมแล้ว น่าจะเปิดหมดแล้วนะครับโอเคไปรับกัน พาร์ทเดือนนี้เราจะเป็นยังไงผลประกอบการดีหรือเปล่านะครับ รับพรีเมียมไปเลย ปึ๊บโอเค แล้วก็ standard นะครับ2 part นะ โอเค กดรับไป รับทั้งหมดนะครับ โอเค โอเคมาดูในส่วนของเงินก่อนนะครับว่า part เนี่ยรอบนี้เราจะได้เงินกันเท่าไหร่นะครับ73ชิ้นเนาะ โอเค ไปกันเลย ปึ๊บเข้าให้ เราจะได้เท่าไหร่กัน ผมว่าก็เยอะพอสมควรอยู่แหละ หลายช่องเขาก็คงเปิดไปแล้วนะแต่ผมแบบ ไม่ค่อยได้เล่นด้วยก็เลยเปิดช้ามากกว่าจะเปิดได้นะ โอ้โฮเยอะอยู่นะเนี่ย4 ล้านล้านเนี่ยใช้ได้นะ โอเคๆใช้ได้ๆส่วนแพ็กนักเตะนะครับ ก็มีประมาณ1แพ็ก2 3 4 5 6 7 8 9 9แพ็กนะครับ ในส่วนของ part พรีเมียมกับ standard อันสุดท้ายก็เป็นการันตีบวก8น่าจะ2อันนี้เนาะ คิดว่านะ เอ้ยเดี๋ยวดูก่อนดีกว่าเดี๋ยวพูดผิด ผมไม่ได้คิดนานเอ้ยขออภัยนะไม่ได้อัดคลิปนาน พูดมั่วไปหมดแล้วเนี่ย โอเคอันนี้106บวก8แล้วก็นี่อป่ะโอเคถูกแล้วแหละมา เดี๋ยวเราเริ่มเปิดจากแพ็คเล็กๆแบบบวก5อะไรนี้ก่อนเนาะบวก5ก่อน ขอปีใหม่ๆใช้งานได้ก็ได้เผื่อเอาไปลองเล่นนะครับ สูตรเดิมเลยเมาส์หายเลข1เนาะ ปึ๊บเข้าให้ จัดไป เพื่อนๆอยากให้ผมลองแบบ ตีบวกโชว์อย่างงี้ไหม เคได้แค่เนี้ย ใครอะ บวก4ใครอยากให้ผมแบบทำคลิปตีบวกบ้างก็ คอมเมนต์บอกได้นะครับผมจะพยายามทำให้เนาะ ไปต่อไปบวก5มีอะไรอีก โอเค อันนี้บวก3บวก5ป่ะ3 4 5โอเค นี่เปิดแบบออเดิร์ฟนะครับไม่ต้องรอเมาส์หายก็ได้กดไปก่อน เราค่อยเมาส์หายแบบของจริงอะ24 p ปูบลัก โอเค อันนี้เราไม่ต้องซีเรียสเราเปิดแบบทำใจสบายๆนะครับอันนี้ไม่ต้องซีเรียส เฮ้ยหมดแล้วเหรอบวก5เอาดี อ๋อมีอีกอันหนึ่งการันตีบวก5เราเปิดแบบชิวๆนะครับ ไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นอะ บึ๊บเข้าให้ เฮ้ยไฟมาเฉยเอาดีฝรั่งเศส CB วิยาใครอะ บาเด้ ว่าอ่านผิดปะเนี่ย500,000เลยเหรอ ใครวะ บาเด้นะครับ ไม่แย่ไม่แย่500,000ถือว่า ได้อยู่เลยอะได้เลยแหละ ต่อไปก็ อันนั้น108เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้เราอาจจะต้องเมมนิดนึงนะเมาส์หายเลข1บวก3บวก8อนะครับอันนี้ ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง เฮ้ย เหม่อไปหน่อย ปึ๊บโอ้เป็นไงล่ะ ไม่คาดหวังโอ้ยซิโก้ มาดิ นักเตะทีมชาติไทย บวก5บวก8 103อันนี้108อันนี้อบวก6บวก8เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนนะ103นะครับบวก5บวก8เนาะ มา เฮ้ยยังไม่มา ยังไม่ต้องมา ถ้ามาการันตีแล้วกัน ปึ๊บ ขอปีใหม่ๆก็พอแล้ว ไม่ได้หวังอะไรเยอะนะ ไปมาไหม โอ้โห MDL บวกเท่าไหร่ 5 ป่ะ ชื่ออะไรเนี่ย วังซีโฮ <chuckles> อ่านผิดอีกแล้วมั้ง โอเค ใจเริ่มไม่ดีแล้วว่ะ เหมือนได้กลิ่นความเจ๊งอะ <sighs> โอเคครับ 108 บวก 5 ป่ะ บวก 5 บวก 8 เนาะ 108 เฮ้ย คลิกทีเผลอ ไม่ได้รอเมาส์หายหรอก โดนหลอกครับ โดนหลอกไป อุ้ย LD ว่ะ G S เอ้ย อุรุกวัยปะ คาวานี่เหรอ เชี่ยบวก 7 เชี่ย โอ้ย ถ้าบวก 8 ผมใช้เลยเนี่ย โอ้โห โอ้โห มันเจ็บปวดว่ะ บวก 8 ผมใช้เลยนะ โอ้เสียดายจัด เข้าฟูลแมนยูเลยอ่ะ บอกเมื่อกี้ ผมก็ดูธงชาติผิดด้วย อาร์เจนตินาอะไรวะ โอ้เสียดายมากเลยเนี่ย โอ้โห โคตรเสียดายเนี่ย เฮ้ย ตีบวก 8 เลยไหมล่ะ <chuckles> ไม่เอานะทุกคน <chuckles> ผมไม่ได้สายตีขนาดนั้นนะ ไปแพ็คต่อไป โอ้โห โคตรเสียดายเลยว่ะ อันนี้ก็ปีต้อง UT เท่านั้นอ่ะนะ UT ถึงใช้ได้ โอเค เมื่อกี้กดทีเผลอได้เฉยอ่ะ ใช่ไหมวะ โอ้โห ถ้าบวก 8 นะ ใช้เลยแบบของดีจัด UT เท่านั้นฮะ โอ้โห DC ว่ะ RB ตั้งใครวะ โคแมน บวก 7 กลิ่นเริ่มแปลกๆว่ะ การันตีก็ผมว่าน่าจะเจ๊งนะเนี่ย ทรงแบบเนี้ย บวก 7 2 ตัวเนี่ย ผมว่ามีกลิ่นนะคนดู มีอะไรให้ตีบวกเล่นไหม <chuckles> ผมเริ่มหวั่นๆแล้วอะ คาวานี่มาดิ ดูดิ เดี๋ยวขอคิดก่อนนะคนดูแป๊บนึงนะ เดี๋ยวอาจจะต้องขอคิดสักพัก โคตรเซ็งเลย อีโคแมนทิ้งกันดีมั้งเนี่ย อีโคแมนทิ้งดีวะนี่ ตีทิ้งจะดีป่ะนี่ เอา3ขีดพอ มา กลัวอะไรอะ3ขีดพอมา ไม่จำเป็นต้อง5เนาะ3พออย่าไปซีเรียส มันจะติดมันก็ต้องติดป่ะวะ ใช่ไหม โอ้ เออผิด เจ๊งกับแบบบวกนี่แหละมา อัปเกรดซ้ำไม่ต้อง ไร้สาระ ไม่สนไม่สนไม่สน มา ไปรอนี้สัก5ทีนะ เมื่อกี้1แล้ว2 3 4พอ5หายปุ๊บกดเลย5ปั๊บ มาไหม วัยรุ่นเอเวอร์ตัน วัยรุ่นเอเวอร์ตันโอเคยังไม่ได้หวังติดนะ เราหวังแตกนี่แหละ โอเคดวงเราหมดแล้ว ในเวลาแล้วทีเนี้ย บวก8 2ใบอ่ะ เอาอก่อนแล้วกัน มา ที่หัวเลข1เมาส์หายกด ขอ UT ขึ้นนะขอ UT LD MDL นะครับเฮ้ยมันเมาส์หายผมมือ คุณย่าบอกแปะไป MDL ไป เอามาเข้าทีมเลย เชี่ยเอ้ย DC ว่ะ อังกฤษเยอะซะด้วยสิ CM ใครวะ เจอหลาดอุ้ยเชี่ย เอาเรื่อง เอาเรื่องเนี่ยใช้ได้เลยเนี่ย สตีเฟนเจอราร์ดนะฮะ เอาเรื่อง หวานเจี๊ยบคลิปนี้ เป็นไงล่ะ สวยสวย เมื่อกี้แค่การ์ดออนะอ่ะ แต่เนี้ยของจริง อย่าบอกนะว่าอันนี้มันได้น้อยกว่าการ์ดออเนี่ย <laughs> ผมได้กลิ่นว่ะ ได้กลิ่นจริงนะเนี่ย เมื่อกี้เราเหม่อไปหน่อยเดี๋ยวทีนี้เราจะกดทีเผลอ ฮึบ นี่ไม่ต้องเมาส์หายแล้วกดทีเผลอเหมือนคาวานี่ ปีให้ลุ้นปีก่อน โอ้โห โครเอเชีย CB เป็นไงล่ะ เผลอไหม เผลอไหมคนดู เผลอไปดิ วีด้า อันนี้เอาไว้ ฟูลทีม รีเวอร์ป่ะ ใช่ป่าวะ ไม่น่าใช่ จำผิด เฮ้ย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปเปิดพาร์ทเนาะ วันนี้เรา โอ้โห ผลประกอบการดีนะ ไม่แย่นะ ได้เจอหลาด DC บวก8 คาวานี่ LD บวก7นะครับ บาเด้บวก5 อันนี้ผมเปิดแพ็คอะไรไม่รู้แหละ จำไม่ได้ละ ได้บวก8มา วีด้า 1 2 3 4 ใครอีกอะ นับแค่4อะ ที่เหลือก็ไม่นับก็ได้เนาะ 4 คนนี้ก็พอ ก็ประมาณ 800 เอ้ย 800,000 อุ๊ย เกือบ 10 ล้านล้านอยู่นะ เดี๋ยวผมขอไปดูหน่อยว่าคาวานี่มีคนรับไหมบวก7 น่าจะอาจจะยังนะ ผมว่า อาจจะยังนะ อุ๊ย ไม่แน่ว่ะ ถ้าได้บวก8 ท่วมๆอ่ะคนดู ท่วมจัดอ่ะเมื่อกี้ อุ๊ย มีคนรับอยู่ด้วย สวยสวย มีคนรับด้วย โอเค อันนี้อาจจะลองไปเล่นเองเนาะ เกาหลี เมื่อกี้ก็เปิดได้ตัวเกาหลีนี่หว่า ตัวอะไรนะเมื่อกี้ บวก5 โอเค ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกัน ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ดูจนจบคลิปด้วยนะ ผมไม่ลงคลิปนานมากก็ขออภัยด้วย เดี๋ยวจะกลับมาลงคลิปให้บ่อยๆเนาะ อาจจะมีลง Seven Knights แจมๆมาบ้างนะ เพราะตอนนี้ติดจัดเลย อาจจะบอกแนวทางจัดทีมอะไรเงี้ยนะครับผม ก็อีกอย่างหนึ่งก็ทีมสายฟรีผมเคยเล่นที่ลงเป็นซีรีส์เนาะ ผมอาจจะเลิกทำนะ เพราะว่า เวลาไม่พอจริงๆว่ะคนดู อาจจะต้องแจกรหัสเลยอะ เพราะว่าผมสัญญาไว้แล้วว่าจะแจกรหัสสายฟรี2รหัสนั้นน่ะเนาะ ก็เดี๋ยวผมขอคิดกิจกรรมก่อนแล้วกันนะว่าจะแจกยังไงนะครับ โอเค ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามมาด้วยนะครับผม สวัสดีครับ